ช็อก เลื่อน Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด รอบตัดสินไม่กี่ชั่วโมงก่อนเริ่มงาน ตามกำหนดเดิมการประกวด Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ เจ็ดสิบ จะมีขึ้นในเช้าวันนี้ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยที่ประเทศเปอร์โตริโกค่ะแต่เมื่อช่วง ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม ทางกองประกวดก็ออกมาโพสต์แจ้งข่าว เลื่อนการประกวดออกไปแบบกระทันหันเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนงานเริ่ม ซึ่งสาเหตุก็มาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด ที่ล่าสุดทางกองประกวด Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่ามีสาวงามผู้เข้าประกวดรวมถึงทีมจัดงาน มีผลตรวจร่างกายเป็นบวกกันหลายคน แต่ทางกองประกวดก็ไม่ได้รายงานจำนวนตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่แน่นอนออกมาให้ทราบแต่อย่างใด โดยรายละเอียดในแถลงข่าวระบุว่า Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด เลื่อนการถ่ายทอดการประกวดรอบสุดท้ายในเปอร์โตริโกออกไปชั่วคราวเนื่องจากความเป็นห่วงด้านสุขภาพและความปลอดภัยของผู้เข้าแข่งขัน สตาฟ ทีมงาน และประชาชนทั่วไป รอบชิงชนะเลิศจะเปลี่ยนไปจัดการแข่งขันกันใหม่อีกครั้งภายใน เก้าสิบ วันข้างหน้า หลังจากได้หารือกับนักไวรัสวิทยาและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่ดูแลงาน Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด และหารือกับแผนกสุขภาพของเปอร์โตริโกทางผู้จัดงานได้ตัดสินใจเลื่อนการถ่ายทอดสดการประกวดรอบสุดท้ายออกไป โดยเมื่อวานนี้ได้มีการเพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัยสำหรับผู้เข้าแข่งขัน ทีมผู้ผลิตและผู้ชม ทำให้เกิดความตระหนักว่าการจัดงานยังมีความเสี่ยงทั้งบนเวทีและในห้องแต่งตัว และหลังจากได้รับการยืนยันว่ามีผู้ที่ตรวจร่างกายและมีผลบวกเพิ่มขึ้นอีกในเช้าวันนี้ เมื่อปรึกษากับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้เชี่ยวชาญ จึงตัดสินใจเลื่อนการจัดงานออกไป ซึ่งก็ได้ทำการกักตัวผู้ติดเชื้อทันที รอสังเกตอาการและตรวจร่างกายเพิ่มเติม ตามแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้ ซึ่งหากเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าผู้เข้าแข่งขัน Miss World และสตาฟจัดงานไม่มีเชื้อแล้วก็จะให้เดินทางกลับประเทศบ้านเกิดของตนทันที ซึ่งโดยปีนี้ประเทศไทยของเราไม่ได้ส่งตัวแทนสาวงามเข้าร่วมการประกวด Miss World สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย